ล่าสุดอาจารย์บาสกับน้องเบียร์ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังจากนี้สิไปจังใดมาจังใดให้คำผาน FC แฟนคลับก็ส่งกำลังใจกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะพลังรักบีบีบอกเพิ่นว่า
ครับ อืม อืม
แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพญาผานคนโกสุริโยบันทาพี่น้องมิตะโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียวเสียอย่างเดียวอะ
เสียแนวใด
เดี๋ยวบ่ใครเห็นหง
เหลียวบ่ค่อยเห็นหงมันเป็นจังได
<laughs> มันจักเป็นตกมาปีนี้เป็นเฒ่าชะแลแก่ชราลง
บ่ โอ้ย
เป็นเหลียวบ่เห็นหงขัดคำมา
เป็นเหลียวบ่เห็นหงแม่นบ่
อืม
แต่ว่าเหลียวบ่เห็นหงยามคืนแต่ว่าไปดีดีเลาะบ้านซัวสิเข้าบ้านได้ไปน้ำแสง
ไปน้ำแสง
<laughs> เอาล่าสุดเป็นจังไดสำหรับอาจารย์บาสกับน้องเบียร์ออกมาเคลื่อนไหวเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะจับตาวงใดหลุดออกมาแล้วให้ผ่าน
อืม ครับ
มีวงหมอลำดังทางจังหวัดขอนแก่นติดต่อเข้ามาแล้วติดต่อน้องเบียร์เด้
อืม อืม
ติดต่อน้องเบียร์เข้ามาแล้วว่าซั่นเถาะแต่ว่าทางด้านของน้องเบียร์บ่ทันได้ตกลงปลงใจย่านอยู่เพิ่นว่า
ครับ อืม
หลังจากนี้จะเป็นยังไง FC แฟนคลับก็ตามให้กำลังใจกันคือเก่าเหมือนเดิมเข้าไปอ่านคอมเมนต์โอ้ยพญาคำผาน
ครับ
ดีอกดีใจนำเนาะมีตั้งแต่กำลังใจอ้อยต่อยพญาคำผาน
อืม
แต่ว่าทางด้านของอาจารย์บาสกับน้องเบียร์ได้มีการออกมาเว้าแล้วบ่ทันได้ตกลงปลงใจว่าสิไปกับวงใดดอกตอนนี้ยังรักอิสระอยู่จังซี่แหม
ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนาะหมอลำถ้ารับงานแล้วไปกับวงใหญ่ก็สิบ่ค่อยได้มีเวลาแต่ช่วงนี้เพิ่นก็สิมีเวลาไป เยี่ยมไปยามว่าซั่นเถาะไปเป็น รับเชิญแม่นบ่วงนั้นวงนี้มื้อคืนนี้เป็นจังใดพญาผาน
อืม ครับ
สร้างปรากฏการณ์ให้กับรถแห่เจริญศิลป์ของพระเอกเข็มกมลชัยบ่ว่าสิเป็นยอดไลค์ยอดเข้าชมโอ้ยถล่มทลายพญาคำผาน
อืม ครับ อืม
มีหอดมาไล่ไล่สดก็มี
ครับผม
เอาเป็นจังใดบัดที่นี่ก็ต้องรอติดตามเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ตกลงว่าสิไปวงใดเบิ่งทางด้านของพระเอกเข็มเพิ่นก็มีการออกมาเว้าคือกัน
อืม อืม อืม
ถ้าจะมารถแห่ก็คือยินดีต้อนรับจังซี่แหมแต่ว่าเบิ่งจากท่าทางแล้วก็คือจังอาจารย์บาสกับน้องเบียร์อยากไปกับวงหมอลำใหญ่อยู่ว่าซั่นเถาะ
อืม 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 อืม
อ้าวเป็นจังไดพญาผาน
ครับก็ มีการเว้าฮอดเว้าถึงเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับหลายๆประเด็นซึ่งประเด็นหลักๆก็คืออนาคตนี่ล่ะสิไปจั่งใด
ค่ะ
ซึ่งทางด้าน อาจารย์บาสและก็น้องเบียร์ก็ยังย้ำชัดว่าตอนนี้ขอไปแบบอิสระก่อน
อืม
เนาะพี่น้องเนาะรอให้บ่ว่าสิเป็นYouTube แอปแดงนี่ล่ะให้อิหยังให้มันลงโตหลายๆอย่างซึ่งตอนนี้ก็มีงาน สิว่าจังไดล่ะเฉพาะกิจติดต่อเข้ามาก็หลายอยู่สำหรับอาจารย์บาท
อืม
มื้ออื่นนี่ก็ไปทางลุงที่ว่าอำนวยศิลป์ซึ่งตั้งแต่กี้เพิ่นก็เคยเห็นงานอยู่หั่น
ค่ะ
สำหรับอาจารย์บาทเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับนางเอกเบียร์ก็คือจากแอดมินน้อยว่านี่ล่ะเพิ่นก็ยอมรับว่ามีหมอลำดัง ทางขอนแก่นติดต่อน้องเข้ามาแต่ว่าน้องก็ยังบ่ทันได้รับปากเพิ่นเพราะว่าย้าน เฮ็ดให้เพิ่นได้บ่เต็มที่ว่าซั่นว่า ขอเวลาช่วงนี้ทำใจซะก่อน ปรับตัวซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอ้าซึ่งทางด้านพระเอกเข็มกมลชัยพี่น้อง เจ้าของรถแห่เจริญศิลป์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอัดเป็นคลิปเนาะพี่น้องเนาะความยาวก็ประมาณจัก8นาที9นาทีนี่ละ เว้าฮอดเว้าถึงการมาของน้องเบียร์กับอาจารย์บาสเมื่อคืนนี้ ทางพระเอกเข็มบอกว่าน้องนุ่งเพิ่นมาเยี่ยมมายาม แล้วก็มาขอคำปรึกษา ซึ่งพระเอกเข็มก็บอกว่าถ้าสมมุติว่า น้อง บ่มีหม่องไปหรือว่าอยากมา เฮ็ดงานกับรถแห่เจริญศิลป์ ก็พร้อมอ้าแขนต้อนรับว่าซั่นว่าเอานี่ล่ะพร้อมทั้งให้โอวาทหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็สมกับเป็นพี่ใหญ่ อีหลีให้คำปรึกษาอันนั้นอันนี้
คำแนะนำว่าซั่นเถาะ
แม่น
สมกับว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ หลายๆคนให้ความเคารพนับถือเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพระเอกเขมกมลชัยอยู่ในวงการมาโดนพ้อมาหลายอันหลายแนวว่าซั่นเถาะประสบการณ์ชีวิตแม่นบ่ล่ะ
อืม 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 อืม
ก็เอาประสบการณ์ของเจ้าของนี่ล่ะมาให้คำแนะนำ
อืม
รุ่นใหม่ใหญ่รุ่นน้องนุ่งลูกเต้าว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ้าวหลังจากนี้เนาะพี่น้องเนาะสิไปเส้นทางใดก็ตามสำหรับอาจารย์บาสกับน้องเบียร์เบิ่งจากคอมเมนต์ FC แฟนคลับแล้วก็บ่ถิ่มบ่ปาก็ดีอกดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกให้พานกำลังใจให้ลูกทั้งสองเด้อสู้ๆลูกเป็นกำลังใจให้ครับขอให้ได้ขึ้นวงใหม่ในเร็ววันครับเพิ่นว่า
ครับ อืม
จากนี้ไปสิ่งดีๆก็จะติดตามมาครับเพิ่นว่ามีตั้งแต่กำลังใจอ้อยต่อยให้พาน
อืม ครับ
ทางด้านของอาจารย์บาสเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ดีอกดีใจเพราะว่าอีหยังเพราะว่าเจ้าของไปเยี่ยมยามทางรถแห่เจริญศิลป์จังซี่แหม
อืม
FC แฟนคลับก็เข้าไปติดตามยอดคนติดตามของพระเอกเข็มกมลชัยก็พุ่ง
อืม
แม่นบ่ล่ะและยอดวิวเพิ่นก็พุ่งจังซี่แหม
อืม อืม
ก็คือจังว่า FC แฟนคลับติดตามเจ้าของไปแล้วก็เห็นให้ จังไดล่ะ FC แฟนคลับเพิ่นได้ไปติดตามพระเอกเข็มนำพ่อเข็มนำว่าซั่นเถาะ
ครับผม
อ้าว
เอาก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ มาไล่ พลังหักบีบีว่ากันว่ากับ 8,000 กว่า กับบ่หน่อยพี่น้อง
ค่ะ
ซึ่งทางด้านอาจารย์บ้านกับน้องเบียร์กะบ่ได้เดินทางกลับเลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้อาจารย์บ้านมีไข้ เนาะพี่น้องเนาะกลับไปพักอยู่ รีสอร์ทนี่ละใน ตัวอำเภอเลิงนกทา ว่าจังซั่นซะเอ้านี่ล่ะพี่น้องก็คือเส้นทาง ที่ทั้งคู่ตอนนี้ว่ากันว่าเลือกยางซะไปเนาะพี่น้องเนาะก็ฝาก FC แฟนคลับ ถ้าผู้ใด ฮักทั้งสองก็ support ในรูปแบบของบ่ว่าสิเข้าไปเบิ่งคลิป ในแอปแดงแอปฟ้า
อืม
ต่างๆเพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็น รายได้หลักซะไป
แต่
ต่อไปนี้
ว่าตอนนี้ช่องแดงรู้สึกว่าสิยังบ่ทันได้ผ่านที่อาจารย์บาสว่าอยู่ว่าช่องบ่ทันได้ลงโตเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ อืม
อ้าวก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเหมือนเดิมสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะพี่น้อง เป็นพลังบวกแม่นบ่กำลังใจ
อืม
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญผู้ใดก็ต้องการกำลังใจคือกัน คือจั่งพระเอกเข้มกมลชัยเพิ่นว่านั่นล่ะเสตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งคนเฮามีผิดมีพลาดกันได้ตั้งแต่งัวเฒ่าสี่ขาก็ยัง
อืม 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 อืม
ล้มได้แม่นบ่เอาก็ถือว่า
อืมตั้งแต่กล้วยไถนาสี่ขามันยังล่มเนาะ
มันยังล้มได้แม่นบ่
ครับผมอ้าวแต่ว่าที่แน่ๆข้อยเข้าใจอยู่เด้
อ้าว เข้าใจหยัง
ข้อยเข้าใจ ที่อาจารย์บาสกับน้องเบียร์ คิดอยู่ ข้อยคิดว่าน่าสิบ่ผิด ก็คือ ตอนนี้ มีหมอลำติดต่อเข้ามาวงดังติดต่อน้องเบียร์เข้ามาแต่บัดที่นี่ถ้าไปไสเพิ่นก็อยากไปนำกัน
อืม
นั่นนะความหมายถ้าไปไหนก็จะไปเป็นคู่มันก็สิ ประหยัดได้หลายๆทางหนึ่งละทั้งคู่ก็ได้อยู่ใกล้ชิดกัน
อืม
แม่นบ่ล่ะแล้วก็ เวลาในการเดินทางหรือว่าการเดินทางอีหยังก็สิสะดวกขึ้นเพราะว่าอาจารย์บาสเป็นคนขับรถ
อืม
น้องเบียร์ก็สิโดยสารไปก็ไปไสก็ไปนำกันจังซี่นะแม่นบ่ครับทุกอย่างมันก็จะลงตัว เดี๋ยวจังซั่น น้องเบียร์อยู่วงนี้ อาจารย์บาสอยู่วงนี้พี่น้องคิดออกบ่
อืม
ก็คือมันแทบสิบ่ได้พ้อกันเลยถ้าเป็นวงหมอลำถ้าดังๆจังซี่นะก็คิวงานก็เต็มเอียดเต็มเอียดจังซี่ ตรงนี้ก็คือ คำว่าครอบครัวมันก็สิถอยออก ข้อยคิดว่าน่าสิประมาณนี้เพิ่นอาจสิอยากได้แบบ ถ้าไปไหนก็ไปด้วยกัน
อืม
ก็เลยโฟกัสที่ว่าตอนนี้ขออิสระไปก่อนเพื่อว่ารายได้ มันลงโต เพราะว่าหยังสิ่งสำคัญที่สุดคือปากท้อง นี่ล่ะสำคัญที่สุดแม่นบ่ล่ะอ่ะจังซั่นพี่น้องก็เคารพด้วยการตัดสินใจสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลาเนาะแอดมินน้อยเนาะ
ค่ะ
แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยัง